สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านประธาน ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกยินดีมาก ที่มีโอกาสได้ร่วมแสดงความยินดีกับความริเริ่ม โครงการใหม่ที่มีความสำคัญ ทั้งต่อการศึกษา ต่อการกีฬา และประวัติศาสตร์ของเส้นทางสายไหม ที่เราเรียกกันว่า One Belt One Road ในวันนี้ ผมดีใจครับที่เราชื่อว่า Silk Road Sport Education League ซึ่งมีความหมายว่าเราจะต้องมีหลายหน่วยงาน หลายองค์กร หลายมหาวิทยาลัย หลายวิทยาลัย อาจจะหลายชาติหลายภูมิภาคก็ได้ในการที่จะมาร่วมกันทำเพราะว่าคำว่า One Belt One Road เนี่ยซึ่งเป็นงานที่สำคัญ ที่เริ่มต้นมาจากประเทศจีนก็จริง แต่ปัจจุบันนี้มีความสำคัญในหลาย ๆ ประเทศ อย่างน้อยที่สุดจากจีนก็ไปไทยไปอาเซียน และเชื่อว่าจะไปอีกมาก เพราะฉะนั้นการใช้การศึกษาการกีฬาเป็นเครื่องส่งเสริมสนับสนุนจึงเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะฉะนั้นผมขอชมเชยผู้คิดริเริ่มโครงการนี้ เท่าที่ผมทราบประวัติความเป็นมาของเส้นทางสายไหมนี่ก็เริ่มต้นจากซีอาน เพราะซีอานจึงมีประวัติที่งดงาม แล้วก็เป็นต้นกำเนิดของคำว่า One Belt One Road ด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราที่ร่วมมือกันทำคราวนี้ คงจะช่วยทำให้ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นแล้ว มีความหมายมีความงดงาม แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป ผมเชื่อว่าการกีฬาและการศึกษาหรือที่เราเรียกว่าพละศึกษานั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการศึกษา เพราะนอกจากจะทำให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงแล้ว พละศึกษายังช่วยส่งเสริมจิตใจ ความเป็นนักกีฬา ความเป็นคนที่รู้จักเสียสละ รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัยด้วย เพราะฉะนั้นโครงการ One Belt One Road นี่จึงเป็นการส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยต่างๆ วิทยาลัยต่างๆ หรือชาติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนในการส่งเสริมการกีฬา ส่งเสริมความร่วมมือ ส่งเสริมการศึกษา เพื่อที่จะให้เกิดความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นต่อไปครับ ผมขอขอบคุณที่ให้ผมมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ ในฐานะที่เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกริก และมีความรับผิดชอบต่อการเรียนการสอนที่มหาวิทยาลัยเกริก ในคณะต่างๆในรูปแบบต่างๆนั้น ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยเกริกได้ตั้งสถาบันขึ้นมาอย่างน้อย3สถาบัน ซึ่งหวังว่า และก็เชื่อว่า จะมีส่วนในการสนับสนุน ความคิดริเริ่มของท่านในวันนี้ด้วย คือ 1สถาบันไทยไชน่าอาเซียน สถาบันนั้น อาจจะเน้นหนักไปทางการเรียนการสอนและการวิจัยก็ได้แต่ว่ายังไงก็ตามก็คงจะสนับสนุนโครงการ ของเรา ที่ใช้การกีฬา และการศึกษา ที่เรียกว่าพละศึกษา เป็นองค์ประกอบของคำว่า One Belt One Road อันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพัฒนาภาวะผู้นำ ผมเชื่อว่า โครงการที่เราคิดขึ้นเกี่ยวกับ คำว่า Silk Road นะ Sport Union อะไรเนี่ย มันก็คงเกี่ยวข้องกับการพัฒนาภาวะผู้นำด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเสริมตรงนี้เข้าไปเกี่ยวข้องก็จะทำให้แข็งแรงยิ่งขึ้น และอันที่สามที่เกี่ยวข้อง ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมที่เราตั้งขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกริกก็คือ สถาบัน การจัดการความปลอดภัย แน่นอนครับการพละศึกษา การกีฬา และการศึกษารวมทั้งกิจกรรมอื่นๆ ที่ต่อเนื่องไปจนถึง One Belt One Road เนี่ย อาจจะมีอะไรที่เป็นอุบัติเหตุอาจจะมีอะไรที่เกิดขึ้นแล้ว ทำให้เกิดเป็นภัยต่อสุขภาพอนามัยหรือแม้แต่ต่อชีวิตได้ ถ้าเราได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยกัน เราก็จะมีทางป้องกันได้ หรือถ้าป้องกันไม่ได้จริงๆเราก็อาจจะทำให้การบริหารจัดการช่วยลดอันตรายลงได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมจึงรู้สึกภูมิใจที่มีส่วนร่วม และหวังว่าเราคงจะมีโอกาสได้พบกันและได้ประชุมด้วยกัน สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะขออวยพรให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีสุขภาพดี มีความมั่นคงและแน่วแน่ในความคิดริเริ่มที่ดีนี้ แล้วขอให้ความคิดริเริ่มนี้ จงประสบความสำเร็จ เราจะตั้งว่าเป็น Silk Sport Union หรือจะเรียกอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะขยายตัวไปถึงไหน เราคงมีโอกาสได้ปรึกษาหารือกัน ขอขอบคุณครับ ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ขอบคุณมากครับ